ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเราเลยนะฮะมาร้อน มาเบียดรถติดสารพัดเนี่ยนะทุกคนมุ่งมั่นมาจาก บ้านนะในกรุงเทพบ้างต่างจังหวัดบ้าง ก็เพื่อ ปกป้องผลประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เราติดตามกันอยู่นะบน backdrop ข้างหลังก็คือเรื่องของการ ต่อต้าน กฎหมายคาสิโนนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วก็สับขาหลอกว่าจะเอาเข้าไม่รู้ล่ะจะเข้าไม่เข้ากูมาทุกวันอังคารอยู่แล้วอะนะ เออถ้าจะต้องมาว่างไล่นักการเมืองชั่วนี่ว่างตลอดนะฮะ และอีกเรื่องที่พูดเมื่อคืนถ้าใครฟังหลายคนหลับอยู่เดี๋ยวไปดูย้อนใน YouTube ได้ นะที่ที่ผ่านครม.ไปแล้วอันเนี้ยรอผ่านครม.ซึ่งไม่รู้มันแอบผ่านอย่างแต่ว่า เออมันคงแอบไม่ได้หรอกมันต้องมีเขาเรียกนะ รายงานการประชุมครม.ฮะ เออซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยจาก กรอบของเวลานะฮะเขา สภาเปิดถึงวันที่สิบเมษายนใช่ไหม นะถ้าเขาจะเร่งรัด fast track นะเขาใช้คำว่า fast track นะให้กฤษฎีกาทำโน่นทำนี่นะฮะ ตอนนี้ไม่เป็นอันต้องฟอกไตกันนะข้างในอ่ะนะฮะ ฟอกไปทำกฎหมายไปด้วยเนี่ยนะในห้าสิบวันเนี่ยพรบคาสิโน นะกับอีกตัวหนึ่งที่ผ่านไปแล้วที่ผมบอกอ่ะ เขาผ่านไปตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ปีนี้ เข้าใจว่าวันที่สี่เรายังไม่ได้มาใช่ไหม เรามาติดเรามาที่นี่วันแรกวันที่เท่าไหร่อ่ะ สองเดือนเลย มีนาไงเขาผ่านไปตั้งแต่สี่กุมภา สี่กุมภาผ่านครม.ไปแล้วพรบพรบ ศูนย์กลางการเงิน ใช่ไหมเออเราเรียกพรบการเงินอ่ะไอ้ตัวนี้น่ากลัวยิ่งกว่าคาสิโนอีกนะ แล้วก็มาระบบเดียวกันเลยคือ fast track แล้วก็ระบบเดียวกันคือไปให้อำนาจกับคณะกรรมการซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคงไม่ต้องพูดว่าเอ่อเหนือนายกรัฐมนตรีก็มีผู้ชายคนนั้นสทร ตามที่ท่านประธานวันนอดอเดียวได้กำหนดไว้ให้เรียกว่าสทร ผู้ชายคนนั้นผู้อยู่เหนือนายกรัฐมนตรีนะฮะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการซึ่งให้อำนาจจะกำหนด อ้าววันนี้มาอีกแล้วนะฮะต้อนรับนะฮะองค์ประชุมเราใกล้ครบแล้วครับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ อ๋อรถมาดำๆเมื่อกี้นี่ อ่า ต้อนรับด้วยนะครับหลายๆท่านกำลังทยอยมาเฮ้ยเหมือนเราขึ้นบ้านใหม่เนาะ แล้วก็ทุกวันอังคารเราขึ้นบ้านใหม่ตลอดเลยอะนะฮะแต่ว่าพูดให้ฟังต่อว่าวันที่สี่เนี่ยเขาผ่านครม.ไปแล้วสี่กุมภาเรายังไม่ได้มาและไอ้ตัวนี้รอเข้าสภาซึ่งก็ ผมผมเดาว่าไอ้ไอ้กรอบเวลามันน่าจะ กรอบเดียวกันหมายถึงว่าภายในสิบเมษายนนี้ นะความชิบหายจะมาเยือนนะที่เรามาผมบอกเนี่ยอาจจะอธิบายยากพรบศูนย์กลางการเงินเนี่ยนะพูดง่ายๆมันปลดแอกจากสิ่งที่มันต่อสู้อยู่จำได้ไหมเขาพยายามจะไป ปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยอีพรบศูนย์กลางการเงินเนี่ยคือการยึดอำนาจจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาไว้ที่นายกรัฐมนตรีครับแล้วคุณคิดว่าถ้านายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารโดยที่มีผู้ชายคนนั้นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มขี่คออยู่เนี่ยคุณคิดว่าอำนาจของคณะกรรมการศูนย์กลางการเงินจะพาประเทศไปสู่ความชิบหายหรือไม่ ในขณะเดียวกันนะฮะเราก็เห็นจิ๊กซอว์ ภาพต่อของ โครงการพรบศูนย์กลางการเงินเพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ผู้ชายคนนั้นเขาก็ไปแสดงวิสัยทัศน์เรื่องของ เงินดิจิตอลนะฮะเรื่องคริปโตเคอเรนซีเรื่องบล็อกเชนนะที่เขาเกริ่นเกริ่นว่าจะไปทำแซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตนะฮะได้ยินคำว่าดิจิตอลปั๊บปรากฏเขาหนีบ ลูกเขยคนใต้ไปด้วย ไปกดดูซิว่าเขียนนะใน Google ธุรกิจ ของลูกเขยคนใต้เนี่ยทำอะไร ถ้าไม่ใช่ดิจิตอลคริปโตเคอเรนซีบอกเลยงานนี้หนีบเอาลูกเขยเนี่ยนะฮะไปรอสอยผลประโยชน์จากพรบศูนย์กลางการเงิน นี่ขอบอกเลยนะเพราะฉะนั้นอะไรอะไรหลังจากนี้จะเป็นดิจิตอลหมด นะเพราะว่ามันสามารถที่จะ ทุจริตได้รวมกระทั่งถึงเขาเองก็จะกำหนดให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการพรบศูนย์กลางการเงินนะอันนี้ก็เข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าขอบอกว่าชิบหายวายป่วงยิ่งกว่าคาสิโนอีกฮะ งั้นขอบคุณทุกคนนะครับที่อุตส่าห์ฝ่าฟันกันมา วันนี้นะอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารซึ่งเราจะมาเฝ้านะฮะ ทำเนียบโจรนะทำเนียบคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะหลอกลวงทุกอย่างนะฮะ ทุกคนมาเพราะว่าเราจะต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติไว้ไม่ใช่ให้รุ่นเราหรอกไอ้ผลเหล่านี้นะหลับหูหลับตาเราก็พออยู่ได้อายุขนาดนี้แล้วที่เราทำให้คือลูกหลาน นั้นหลายคนเนี่ยนะฮะอาจจะรู้สึกว่าเออยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องออกมา หลายคนบอกไม่สนใจมันไม่เกี่ยวกับปากกับท้องผมบอกเลยนะฮะ ถ้าวันที่พรบเหล่านี้ผ่านสภาแล้วคุณจะรู้ว่าถึงวันนั้นคุณไม่มีประเทศชาติให้กู้แล้วครับนะฮะงั้นวันนี้เท่านั้นฮะวันนี้เท่านั้นครับขอบคุณครับทุกภาคทุกส่วนที่อุตส่าห์เดินทางกันมาครับ